ครับก็คลิปนี้ก็เป็นขากลับจากนครนายกเราจะกลับไปอ่างทองนะครับทีนี้เราก็ ผ่านวัด คีรีวันนะครับดูป้ายแล้วก็เออมันน่าจะเป็นประมาณว่าล้านนาเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในวัดนะครับว่าจะ มีความสวยงามขนาดไหนถ้าดูจากป้ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในครับ ก็สวัสดีครับตอนนี้หนุมาน on the way ก็พาท่านผู้ชมมา ภายในวัดคีรีวันแล้วนะครับซึ่งภายในก็ตามที่คาดการเอาไว้นะครับว่ามันเป็นเหมือนสไตล์เหมือน เขมรหรืออะไรประมาณนี้ครับเหมือนพวกพม่าอะไรเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ให้เรามาสักการะบูชาไหว้ พระกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงาม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูภายในกันนะครับว่าข้างในเนี่ยมัน เป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เข้ามาภายในเรียบร้อยแล้ว ก็วิจิตรงดงามนะครับ เป็น พระนาคปก ดูแล้วเหมือนเป็นภาพโบราณนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามทีเดียว นี่เป็นบรรยากาศภายในนะครับเป็น ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกเป็น วิหารหรือว่าเป็น ศาลาที่เอาไว้สำหรับ สักการะบูชาพระนะครับก็ภายในก็มีอยู่แค่นี้ครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับยังไม่ได้เข้าไปในวัดนี้เพิ่ง บริเวณประตูวัดนะครับที่ผมเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายนอกนะครับ ถ้าเป็นตัววัดจริงๆคาดว่าน่าจะอยู่บนเขา อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆด้านล่างครับเรายังไม่ยังไม่เข้าไปภายในตัววัด อ่าละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปครับ นี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ ภายนอกของวัดคีรีวันนะครับซึ่งถ้าเราดูแล้วก็ ผมว่าสวยเลยทีเดียวล่ะนะครับถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมานครนายก ก็ลองแวะกันเข้ามาดูได้นะครับ ผมว่าน่าจะไม่ค่อยมีใครจะรู้จักสักเท่าไหร่ อย่างฤาษีนี่ก็สวยงามนะครับ อันนี้ก็ฤาษีที่ ศีรษะก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นพญานาคน่าจะพญานาคนะครับ อันนี้ก็เป็นซุ้มประตู ถ้าเกิดมองไกลๆก็สวยนะครับ สไตล์แบบนี้ผมชอบนะครับ สวยสวย สวยเลยทีเดียวล่ะ ถ้าใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะกันมาดูได้นะครับสำหรับวัดคีรีวัน อันนี้บางมันบังเอิญนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ผมไปเที่ยวที่เขื่อนขุนด่านปราการชนแล้วทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าให้วิ่งเส้นในมันจะมีผลไม้ขายระหว่างทาง เยอะแยะเป็นของชาวบ้านผมก็เลยลองแวะกันเข้ามาดู ปรากฏว่าพอทางผ่านแล้วเจอ ป้ายวัดสวย ผมว่าข้างในมันก็คงจะสวยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว คอยติดตามกันตอนต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ